คือ
งานคือ เปิดไมค์ได้เลยครับ โต้ตอบครูได้เลย
ขอบคุณสำหรับการแสดงไหมครับหรือว่า
การจัดชุดสำหรับอะไรครับสำหรับอะไร
สำหรับหุ่นโชว์
หุ่นโชว์อาบันทึกเลยครับ การจัดชุด
การจัดชุด
สำหรับหุ่นโชว์
การที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนเขียนเต็มหน่อยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง
เลือกเลยครับ เสื้อกระโปรงและกางเกง
ครับ
ของ
โจทย์บอกว่าเรามีอะไรครับ เรามี เอ่อเสื้ออยู่กี่แบบครับ
สิบสองแบบ
ดีมาก เสื้อสิบสองแบบ แสดงว่าเวลาเราจะจัดชุดใส่หุ่น อ่ะครูขอวาดหุ่นตรงนี้นะครับ เนาะ อันนี้หุ่นเนาะ
ครับ
อ่า หุ่น หุ่นต้องใส่เสื้อ ถูกไหมครับ เวลาเราไปร้านค้า ต้องใส่เสื้อ ฉะนั้นกรอบสีเหลือง สีเขียวเนี่ยเราจะใส่เสื้อนะครับ เราจะใส่เสื้อนะครับ อ่า ใส่เสื้อได้กี่แบบครับ ใส่เสื้อได้กี่แบบ
สิบสองแบบ
เขียนเลยครับ ใส่เสื้อได้สิบสองแบบครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กิติศักดิ์เข้ามาแล้วนะครับ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะเช็คชื่อให้นะครับ เสื้อครูเขียนลำบากนะครับ ฉะนั้นนักเรียนเขียนเต็มนะครับ เสื้อใส่ได้สิบสองแบบ แต่แต่เวลาเราโชว์เราใส่กี่ตัวต่อครั้งครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว แต่เรามีวิธีเลือกอยู่สิบสองวิธีนะครับ เอาโอเคดีมาก เมื่อเอาเสื้อใส่แล้ว ในลำดับต่อไปหุ่นเนี่ยต้องใส่อะไรต่อครับ เพื่อที่จะโชว์หน้าร้านนะครับ
แดง
ใส่อะไรดี อะไรมาก่อนลองดูซิ
ครับ
กระโปรง
กระโปรงถูกไหมครับฉะนั้นถ้าครูเอากระโปรงใส่ให้หุ่นนะครับ
กระโปรง
เป็นสีน้ำเงินด้านล่างนี้นะครับ ฉะนั้นขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จะเขียนว่าหุ่นตัวนี้จะต้องใส่กระโปรงต่อเนื่อง เพื่อเอาไปโชว์หน้าร้านนะครับ ใส่กระโปรง กระโปรงมีกี่แบบครับ
แปดแปด
หนูไม่เห็นอะ
แปดแบบนะครับ เอาละ ตอนนี้เราทำงานสองขั้นตอนอยู่นะครับนักเรียน ถามว่าเวลาหุ่นมีเสื้อและมีกระโปรงแล้วเนี่ย เอ่อ เรายกไปหน้าร้านโชว์ คิดว่าหุ่นแต่งตัวเรียบร้อยหรือยัง หุ่นเนี่ยเวลามีเสื้อกับกระโปรงแล้วครับ
ยัง
เรียบร้อยไหม
ไม่
ถ้าไม่นี่มันขาดอะไรครับ
เอง
แล้วถ้าเกิดเราบอกว่าขาดกางเกงแล้วเราจะใส่ยังไงครับ
ใส่
หุ่นหนึ่งตัว ตอนนี้หุ่นใส่อะไรอยู่ครับ
ใส่พร้อมกันครับ
กระโปรง
เอ้า ทองเคยเห็นไหมเวลาโชว์มันเอาใส่พร้อมกันได้ไหมหุ่น มันมันจะใส่ทั้งกระโปรงและกางเกงในรอบเดียวแล้วมันจะโชว์เสื้อผ้าสวยงามได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ๋อ
อ่า มันไม่ได้แสดงว่า แสดงว่าถ้าหากขั้นตอนที่หนึ่งเลือกเสื้อขั้นตอนที่สองเลือกกระโปรงเนี่ย หุ่นพร้อมโชว์หรือยังพร้อมยัง
ยังเฮ้ย
พร้อม
พร้อมแล้วครับ
คิดดีๆ พร้อมเนาะ เพราะว่ามันใส่ทั้งเสื้อและกระโปรงเรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมอย่างเงี้ยครับ ทองและเพื่อนๆ เราสรุปไปเลยว่าดังนั้นครับ
ดังนั้น
ดังนั้นเนาะ มีวิธีแต่งตัวให้หุ่น มีวิธี แต่งตัวให้หุ่นนะครับ มีวิธีแต่งตัวให้หุ่น พิมพ์พิมพิดาเข้ามาแล้วเนาะ พิมพ์เลยนะ มีวิธีแต่งตัวให้หุ่น เอาสิบสองกับแปดมาทำอะไรกันครับ
เอามาคุ
คุณ
เอามาคูณกันดีมาก สิบสอง แปดได้เท่าไหร่ครับ ลองคำนวณให้หน่อย
สองแปดเท่าไหร่วะ
<laughs> คิดครับคิด ครูให้ใช้สมุดทดเลขใช่ไหม จำได้ไหมครับ ลองคิดสิ พิมพิดากิติศักดิ์มาทีหลังครูเช็คชื่อแล้วนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ
เก้าสิบหก
แสดงว่าการใส่เสื้อและกระโปรงให้หุ่นเนี่ยจะมี เก้าสิบหก แบบครับ เอาไปแต่งตัวหน้าร้านเนี่ยได้ เก้าสิบหก แบบเลยครับนักเรียน ทีนี้ เราก็ต้องเก็บ วิธีการแต่งตัวแบบนี้ไว้ก่อน แสดงว่าเราขาดอะไรอยู่ตอนนี้ที่เรายังไม่ได้เอามาคำนวณ
เอง
กางเกง
กางเกงใช่ไหม ฉะนั้นแสดงว่าเราจะต้องคิดขั้นตอนที่หนึ่งอีกรอบ ขั้นตอนที่หนึ่งจะต้องถูกคิดใหม่นะครับ ใส่อะไรให้หุ่นเหมือนเดิมครับ ขั้นหนึ่ง
ใส่เสื้อ
เสื้อ
ใส่เสื้อครับดีมาก นักเรียนแฮชแท็กคำตอบ เก้าสิบหก แบบไว้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้สีเขียวที่ครูเขียนนะครับ ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนอ่าที่เราจะแต่งตัวรูปแบบที่สองคือเราใส่เสื้อให้หุ่น ซึ่งมีอยู่กี่แบบครับ
สิบสองเอ้ย
ดีมากครับ สิบสองแบบเหมือนเดิม
สิบ
แต่รอบนี้ขั้นตอนที่สองหุ่นจะทำไมครับ
ด้วย
ใส่เลยครับ
กางเกง
ดีมากครับ หุ่นต้องกลับมาใส่กางเกงครับ นะครับ กางเกงมีกี่แบบครับ
หกแบบ
หกแบบครับ
หกแบบ
บันทึกนะครับ คิดตามและบันทึกดีมากเลยนักเรียน ฉะนั้นคำถามตอนนี้สีเขียวที่เขียนข้างล่างคือแสดงว่าหุ่นมีเสื้อแล้วนะครับ แล้วก็หุ่นมีกางเกงแล้ว ก็พร้อมโชว์ด้วยการเอาเสื้อกับกางเกงนะครับนะ ไปโชว์ได้แล้วเนี่ย เราสรุปได้เลยว่าหุ่นแต่งตัวเรียบร้อยเนาะ มีวิธีแต่งตัว มีวิธี นะครับ แต่งตัว หรือจัดชุดให้หุ่นนะครับ แต่งตัวให้หุ่น นักเรียนครับสู้ๆนะครับ แต่งตัวให้หุ่นนำสิบสอง สำหรับคนที่มาทีหลังแล้ว มองมันไม่เห็นนักเรียนสามารถซูมได้นะครับ ที่มือถือนักเรียน ทำอะไรกับเลขหกครับ
คูณ
ครับ ได้เท่าไหร่
เจ็ดสองค่ะ
ดีมากครับเจ็ดสิบสอง
สองค่ะ
แบบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราโชว์หุ่นด้วยเสื้อกับกางเกงจะมี เจ็ดสิบสอง แบบ นะครับ ขอสรุปก่อนนะครับ และการโชว์หุ่นด้วยเสื้อกับกระโปรงมี เก้าสิบหก แบบ ฉะนั้นร้านนี้ จะมีวิธีรวมทั้งสิ้นในการจัดชุดให้หุ่น ขอสรุปด้านบนนะครับ สรุป นักเรียนคงสังเกตเห็นนะครับ ครูจะสรุปด้านบนนะครับ สรุปร้านนี้ทำไม มีวิธี มีวิธี แต่งตัวให้หุ่น หรือจัดชุดให้หุ่นนะครับ ได้เขียนเต็มๆนะครับ นำเลข เก้าสิบหก มาทำอะไรกับ เจ็ดสิบสอง มาทำอะไร
บวก
ดีมาก นำมา
บัว
บวกครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเป็น
หนึ่งร้อยหก แปดค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ ดีมากเลย นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้เราใช้ทั้งการคูณและการบวกในข้อเดียวกัน นะครับ ในการแต่งตัว นะครับ ให้หุ่นเพื่อเอาไปโชว์หน้าร้านนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด วิธี นะครับ ฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าการนับเนี่ยเราต้องใจเย็นๆวิเคราะห์โจทย์นะครับนักเรียนแล้วก็ค่อยๆทำว่างานคืออะไรทำงานสำเร็จไหม นะครับ เก็บไว้ก่อนไหมคิดอีกแบบนึงคิดตามสถานการณ์จริงนะครับ ที่มันมี